ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับเครื่องเล่นแผ่นเสียงวินเทจ สวยคลาสสิกเสียงดีเสียงสดใส มาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ Pioneer พี แอล เอ็ม สิบ Made in Japan นะครับตัวนี้สภาพถือว่าสวยมากๆนะครับเป็นกล่องไม้นะครับแท่นอิสระแขวนลอยเลยนะครับมีสปริงนะครับตัวนี้เป็นแท่นอิสระแขวนลอยนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ผลิตปีหนึ่งเก้าเจ็ดสี่นะครับอายุสี่สิบแปดปีแล้วยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับฝาสวยใสนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลาแต่ไม่แตกไม่ร้าวใดๆทั้งสิ้นทุกอย่างสภาพเดิมๆทั้งหมดนะครับฝานะครับด้านข้างนะครับด้านหลังสวยงามนะครับตัวนี้นะครับด้านหลังนะครับให้ดูเลยนะครับนี่ฮะสวยครับแล้วก็ ตัวสายไฟสายอะไรออกมาก็ยังดีอยู่นะครับยังแจ๋วอยู่นะครับสายไฟพร้อมกราวก็ไปเข้ากับแอมได้นะครับแล้วก็ตัวตัวนี้นะครับเสียบไฟนะครับใช้ไฟร้อยโวลต์นะครับผมมีหม้อแปลงให้นะครับหม้อแปลงให้นะครับเป็นอะแดปเตอร์นะครับ หม้อแปลงอะแดปเตอร์ลูก ไม่ใหญ่มากนะครับไม่เกะกะอะไรใดทั้งสิ้นนะครับก็เอาไปเสียบใช้งานได้เลยเราจะไม่แปลงเครื่องภายในเด็ดขาดนะครับสภาพต่างๆก็ขอให้เดิมๆไว้ด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นแท่นแล้วก็จะมีกลไกอยู่นิดหน่อยแล้วก็มีมอเตอร์อยู่ตัวหนึ่งแล้วก็ชุด tone arm แค่นั้นเองครับด้านล่างไม่มีอะไรนะครับตัวนี้นะครับสบายๆนะครับสายพานนะครับผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับใช้งานกันยาวๆเลยนะครับเส้นใหม่นะครับแล้วก็ตัว platter นี่หนานะครับหนาใหญ่นะครับหนาและก็ใหญ่นะครับรอบนิ่งเสถียรนะครับตัวแผ่นยางนะครับ นิ่มนะครับไม่แตกลายงามไม่แข็งกระด้างใดๆทั้งสิ้นยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับพิเศษมากๆนะครับตัว Head Shell นี่ผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับเป็นโครเมียมเลยนะครับสายนี่ครับเป็นขั้วทองเลยนะครับอย่างดีเลยนะครับเสียงดีมากนะครับพิเศษให้เลยนะครับใครซื้อไปนี่คุ้มค่ามากนะครับแล้วก็ ตัวแขน arm นะครับสวยรุ่นนี้นะครับออกแบบมาดีทนทานซ่อมง่ายอะไรเยอะนะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นระบบ manual ล้วนๆนะครับ ยกวางเองทุกอย่างทำเรียบร้อยหมดนะครับ นะครับใช้ลิฟต์ยกช่วยยกก็ได้นะครับแต่เราต้องยกวางเองเล่นจบก็ต้องยกกลับเองนะครับเป็นระแบบมืออาชีพนะครับตัวนี้นะครับเป็นแบบมืออาชีพเลยนะครับแท่นต่างๆก็สวยงามเล่นได้ทั้ง speed สามสิบสามและสี่สิบห้ารอบตรงแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับหัวใหม่นะครับหัวใหม่เลยนะครับเสียงดีเสียงสดใส แล้วก็ผมวางหน้าตู้ลำโพงนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับเปิดเบสเปิดอะไรเนี่ยไม่มีกระเทือนเลยนะครับของดีนะครับต้องทำได้ต้องเล่นหน้าตู้ลำโพงได้นะครับสังเกตนะครับเพราะว่าเครื่องเล่นแผ่นเสียงเนี่ยจะไม่ค่อยถูกโลกอะเสียงการสั่นสะเทือนต่างๆไม่ค่อยถูกกันนะครับกับหน้าตู้ลำโพงแบบนี้แต่ตัวนี้สามารถวางเล่นได้สบายนะครับ แล้วก็ตัวแขวนนะครับสปริงนะครับอิสระแขวนลอยนะครับตัวนี้นะครับระบบการสะเทือนเขาออกแบบมาดีนะครับตัวนี้นะครับโอเคนะครับทีนี้ผมจะทดสอบเปิดให้ฟังเลยนะครับเปิดเสียงให้ฟังนะครับแล้วก็เราก็ปลดตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ปลดล็อกนะครับดัน ดันตัวนี้ขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ดันตัวนี้ขึ้นมานะครับนี่นะฮะ แล้วก็เล็งให้ดีนะครับ เล็งให้ดีนะครับเพลงแรกนะครับเราก็ปลดลิฟต์ลงครับค่อยๆปลดลงนะครับ นะครับก็จะเข้าเพลงได้เลยนะครับแบบนี้
เพลงนี้ขอมอบแด่คนชื่อเจี๊ยบ ใจไม่เคยยามเหยียบไม่ว่าเจี๊ยบสักนิดเดียว เธออยู่ไหนจงได้เฉลียวเธอรู้ไหมหัวใจฉันเปลี่ยว อยากเห็นหน้าทุกนาที ใจฉันมอบให้เจี๊ยบไปหมดแล้ว โดยไม่มีวี่แววจะรักใครเท่าเธออย่างนี้ วอนฟ้าดินจงเป็นสักขี ว่าฉันรักรักเธอล้นปรีไม่มีคำเสกสรรบรรยาย ฝากดวงใจให้ลมพัดพา ฝากดาวเรือนบนฟ้า ส่งใจเมื่อคราต้องใช้ ฝากอาทิตย์ช่วยสักนิดด้วยแสงประกายบอกคนชื่อเจี๊ยบให้ได้ ว่าตัวฉันฝันถึง เพลงนี้ขอมอบแด่เจี๊ยบที่รัก ถึงแม้ฉันอกหักจะเก็บรักหนึ่งไว้ตราตรึง วอนให้เจี๊ยบคิดถึงเพียงพึ่งจะเก็บรักไว้ในก้น ใจของฉันชั่วนิรันดร ฝากดวงใจให้ลมพัดพา ฝากดาวเดือนบนฟ้า ส่งใจเมื่อคราต้องช้า ฝากอาทิตย์ช่วยสักนิดด้วยแสงประกายบอกคนชื่อเจี๊ยบให้ได้ ว่าตัวฉันฝันถึง เพลงนี้ขอมอบแด่เจี๊ยบที่รักถึงแม้ฉันอกหักจะเก็บรักหนึ่งไว้ตราตรึง วอนให้เจี๊ยบคิดถึงเพียงพึ่งจะเก็บรักไว้ในก้นบึงใจของฉันชั่วนิรันดร
นะครับก็ง่ายๆครับสมมุติเราเล่นจบนะครับเราก็ใช้ลิฟต์ยกก็ได้นะครับแล้วก็เอามาเก็บนะครับแล้วก็กดลิฟต์ลงแค่นี้เองครับก็เล่นได้ง่ายๆนะครับการเก็บ การเก็บหัวเก็บอะไรก็ง่ายครับง่ายง่ายนะครับตัวนี้นะครับก็แค่นี้เองนะครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับตัวนี้นะครับถือว่าเล่นดีนะครับสภาพสวยนะครับใช้งานได้ดีอยู่นะครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับขอบคุณมากครับ